สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศที่เราเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินในเรื่องของอาหารปลอดภัยด้วย และก็พื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่ปลอดภัย พื้นที่สร้างสุขกันนะคะ เราจะดำเนินการในเรื่องของการรณรงค์ให้ท่านผู้ประกอบการ ร้านค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลานครัวกระทงสาย หรือกาดกระทงสายในเรื่องของการที่ไม่สูบไม่ดื่มนะคะ ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ 2551 รวมไปถึงที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมรณรงค์อาหารปลอดภัย Food Safety ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เรียกได้ว่าจะได้รับกำลังใจมอบทีมงานก่อนที่จะปล่อยแถวรณรงค์ที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวชุมชนชาวเทศบาลเมืองตากขออนุญาตวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรา นอกจากท่านนายกณพลชนนภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากมาให้กำลังใจทีมเดินรณรงค์แล้ว ยังมีในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ภาคเอกชนที่เรียกได้ว่าเป็นสสสและสคลท่านศิวพรคงทรัพย์นั่นเอง และรวมไปถึง ของตำรวจท่องเที่ยวนะคะผู้หมวดติ่งที่มาเป็นกำลังใจและอื่นๆอีกมากมาย โดยดำเนินการโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกองยุทธศาสตร์และงบประมาณงานประชาสัมพันธ์ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองตากท่านณพลชนนภักดีนั้น ได้มอบกำลังใจให้กับทีมรณรงค์ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะท่านคะ
ครับ ท่านศิวพรพงษ์ทรัพย์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพอสมนะครับแล้วก็ท่านปลัดเทศบาล ท่านผู้อำนวยการแล้วก็พนักงานเทศบาลทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเราจะมีการรณรงค์ นะในเรื่องของ การไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ ไม่สูบบุหรี่ในบริเวณงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ซึ่งในปีนี้นะครับทางผมเองเนี่ยก็คาดการณ์นะครับว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาท่องเที่ยวในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงเนี่ย หลักแสนคน นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมาจำนวนหลักแสนเนี่ยนะครับ สิ่งที่คนจังหวัดตากจะต้องปฏิบัติก็คือว่าเราจะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกทั่วสารทิศนะครับที่เดินทางมาที่จังหวัดตากนะครับไม่ใช่แต่เพียงนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะฮะในปีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะของบ้านเมือง ก็มากันหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีนะฮะก็จะเดินทางมาด้วยแล้วก็ท่านเลขารัฐมนตรีท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะก็จะเดินทางมาร่วมงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงกับคนจังหวัดตาก นะฉะนั้นคนจังหวัดตากด้วยกันทุกคนเราก็จะ ต้องแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี ให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะเป็นบ้านที่ดี เราก็จะต้องให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับมีความปลอดภัย นะให้เขามั่นใจว่าเขามาในพื้นที่ตรงนี้แล้วเขา ปลอดภัย นะครับสิ่งแรกที่เราจะแสดงให้เห็นว่าเขาจะได้รับความปลอดภัยนั้นก็คือว่าเขาจะต้องไม่มีได้เห็นนะครับการดื่มสุรานะครับซึ่งจะเป็นต้นเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อการทะเลาะวิวาทหรือต้นเหตุในเรื่องของเมาและขับนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุนะฮะที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับที่ขับรถเนี่ย เนื่องจากมีอาการเมาสุรา นะถ้าเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมีความรู้สึกปลอดภัยนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับว่าในปีต่อๆไปหรือว่าในลำดับอื่นๆเราก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาอยู่ในจังหวัดตากมากขึ้นนะครับมาท่องเที่ยวในจังหวัดตากมากขึ้นแล้วที่สำคัญนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในปีนี้ผมได้มีนโยบายให้กับทางเทศบาลเมืองตากนะครับว่าปีนี้เราจะต้องเป็นการท่องเที่ยวที่ไร้ขยะนะครับ อาจจะไม่ไร้ขยะซะทีเดียวนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะต้องลดปริมาณขยะ
หน่อยสิ ไปยืนตรงนู้นให้มันเต็มกับพี่ติ๋มอ่ะ
ที่จะลงสู่บ่อขยะนะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่อยากเห็นการท่องเที่ยวนะครับเป็นการท่องเที่ยวที่ไร้ขยะเป็นการท่องเที่ยวที่ทุกคนนะฮะมีความรับผิดชอบต่อสังคม
เราแบ่งสีส้มกลางซ้ายขวาเขียวไงออกไปทางนู้นเลยลูกไปทางนู้นเลย
มีความรับผิดชอบ แวดล้อม นะครับเพราะว่าเราเองเราจะต้องอยู่บนโลกใบนี้อีกนานนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาสิ่ง ที่เราจำเป็นจะต้องอยู่กับมันนะครับฉะนั้นก็ อยากจะให้ทางท่านอสมทุกคนนะครับในข้อแรกก็คือว่าเราจะรณรงค์ในเรื่องของการไม่ดื่มสุราแล้วก็บุหรี่ภายในงานนะครับแล้วเรื่องคือว่าเราจะรณรงค์ให้มีการแยกขยะในงานนะครับซึ่งตอนนี้ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็ได้จัดให้มีถังขยะนะประเภทนะเอาไว้ให้กับ นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอทั้งสองเรื่องนะครับให้ทางอสมเนี่ยได้ช่วยกันรณรงค์นะครับแล้วก็ให้ความรู้กับ พี่น้องประชาชนที่ได้เข้ามาเที่ยวในงานด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มา ให้ความร่วมมือกับเรานะครับให้ความร่วมมือกับเราเนี่ยในการที่จะรณรงค์แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับที่เรายังขาดไม่ได้อีกกิจกรรมหนึ่งที่เราอยากจะ ให้ทุกๆท่านนะครับช่วยพูดกับนักท่องเที่ยวก็คือเราก็อยากจะให้บ้านเมืองของเรานะครับพ่อค้าแม่ค้าของเราเนี่ยมีรายได้นะครับมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีเงินมีทองนะครับได้เก็บเงินเก็บทองจาก กิจกรรมงานลอยกระทงนี้นะครับเทศบาลเมืองตากก็ได้จัดให้มีกิจกรรมอาหารปลอดภัยนะฮะอยู่บริเวณด้านเหนือของกิติคุณตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราหันไปด้านซ้ายมือก็จะมองเห็นนะครับมีเป็นอาหารปลอดภัยนะครับมีร้านนั่งทานอาหารแล้วก็อาหารบริเวณนี้นะครับ สิ่งที่เรามีนโยบายให้กับทุกร้านค้าก็คือว่าต้องมีความสดและสะอาด คือรับประทานแล้วเนี่ยจะต้องอร่อยสะอาดปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอาหารปลอดภัยที่เราเน้นย้ำนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเป็นด้านที่เป็นอาหารสินค้าของชุมชนของเรานะครับ คือบริเวณในสวน นะครับ มีอยู่หลายร้านค้านะที่ได้มาจำหน่ายอยู่กับเรา นะครับ อันนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าพวกเราทุกคนจะได้ช่วยกันนะทำให้จังหวัดตากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแหล่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็จังหวัดตากจะต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยนะครับ มีความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว แล้วก็นักท่องเที่ยว ได้มีความมั่นใจนะครับที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดตาก แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือของเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะต้องไร้ขยะปลอดขยะให้ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจแทนคำขอบคุณของท่านนายกณพลชนนภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตากในนามของเป็นหัวหน้าองค์กรนะคะ และวันนี้ว่าที่ร้อยเอกชอบคำน่านนั้น ในนามของหัวหน้าโครงการที่ท่านเป็นปลัดเทศบาลท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน ก่อนที่จะปล่อยกำลังอันยิ่งใหญ่ไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจเกินร้อยขออนุญาตบันทึกภาพหมู่ร่วมกันนะคะ ขออนุญาตบันทึกภาพหมู่ร่วมกันเรียนเชิญท่านนายกท่านศิวพรคงทรัพย์นะคะ ท่านปลัดเทศบาลหัวหน้า โครงการด้วยนะคะค่ะ
ตอนเด็กๆกินนมกันบ้างไหมครับเนี่ย
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นับว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะกำลังใจขอบคุณเทศกิจนะคะที่ช่วยดำเนินการเรื่องการจัดระเบียบของถนนด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันจัดงานในฐานะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ให้งานประเพณีของเรานั้นเป็น1 ใน 9 จังหวัดระดับประเทศ เป็นพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่สร้างสุข ไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องของ ปลอดบุหรี่ แล้วก็แอลกอฮอล์รวมไปถึงอาหารปลอดภัยด้วย เพื่อแทนคำขอบคุณและขับเคลื่อนสัญลักษณ์ว่าเรามุ่งมั่น ขออนุญาตให้พวกเรานั้นได้ชูมือขวาขึ้นมาแล้วเย้ เราทำได้เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของงานประเพณีปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ สร้างพื้นที่ที่สร้างสรรค์และปลอดภัยนะคะ และท่านนายกจะนำขบวนเดินขึ้นหน้าไปเลยทีเดียวขึ้นเหนือนะคะ 5 4 3 2 1 ไป สุดยอดมากเลย เชิญค่ะ นี่คือพลังของพวกเราชาวชุมชนทั้ง 16 ชุมชนนะคะค่ะในส่วนของ เครือข่ายที่เรียกได้ว่าสสสสคลนำโดยท่านศิวพรคงทรัพย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวที่อยู่หน้าบ้านของเขามาร่วมด้วยช่วยกันจะอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ ค่ะจะแยกย้ายกระจายกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าในงานนี้ค่ะเพื่อความชัดเจนนะคะในการที่เรากำหนดพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่ปลอดภัยนั้นเรากำหนดพื้นที่เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะตามพรบอยู่แล้วในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ในพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นสวนสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าในการที่เราไม่สูบไม่ดื่มนะคะ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันซ้ายขวาก่อนก็ได้นะคะเพราะนั้น ขอป้ายด้วยนิดนึงสุดยอดมากเลยนะคะน่ารักที่สุดใน3โลกเลยทีเดียวเพราะนั้นจะบอกว่า ได้กำหนดพื้นที่การจัดงานตั้งแต่สี่แยกสะพานตากสินราชานุสรณ์ไปตามถนนติขจรจนถึง3แยกศาลเจ้าปู่เท่ากงนะคะทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวและบริเวณพื้นที่การจัดงานทั้งหมดเป็นสถานที่ห้ามดื่มห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยตามพรบที่กำหนดไว้หากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะห้ามมิให้มีการโฆษณาแสดงชื่อหรือแสดงเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณให้ผู้อื่นดื่มโดยทางตรงและทางอ้อมหากฝ่าฝืนค่ะจะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดการจำหน่ายเครื่องดื่มในลักษณะที่ผิดเช่นการลดแลกแจกแถมเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมการตลาดด้วยแต่หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราขอความร่วมมือเราจะเน้นกันว่าช่วยกันดูเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะแล้วตลอดการจัดงานพื้นที่นั้นก็จะมีป้ายประกาศและสัญลักษณ์ห้ามดูห้ามสูบห้ามดื่มเต็มพื้นที่การจัดงานไปเลยและจะมีเครือข่ายภาคีทั้ง 28 ภาคีเครือข่ายลงพื้นที่ตรวจจับปรับป้องปรามทุกค่ำคืนนะคะก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ในเรื่องของอาหารปลอดภัยด้วยนะคะจะต้องมีการเซ็นรับทราบแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของห้ามสูบห้ามดื่มหากฝ่าฝืนจับปรับจริงๆนะจ๊ะเพราะนั้นตามไปเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองตากทั้ง 16 ชุมชนนำโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ของพนักงานเทศบาลเมืองตากแล้วก็ท่านนายกแม็กท่านนายกณพลชนนภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากจับมือกับพี่เปิ้ลศิวพรคงทรัพย์สสสสคลและผู้จัดงานร่วมด้วยกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงท่านปลัดเทศบาลเมืองตากในฐานะที่เป็นหัวหน้าโครงการด้วยนะคะว่าที่ร้อยเอกชอบคำนานและก็กำลังใจจากทุกภาคส่วนทุกกองฝ่ายมาร่วมกันในวันนี้นะคะขออนุญาตไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะว่าเรามีอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP 2 กับบรรยากาศในพื้นที่ในการที่เราแจกประกาศและเซ็นรับทราบสำหรับผู้ประกอบการอดทนนะคะเพียงแค่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ และหลังจากนั้นนอกพื้นที่การจัดงานที่ประกาศนั้น สูบหรือดื่มได้ในที่ที่ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ แล้วก็เข้ามาในงานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขออนุญาตฝากไว้ด้วย เดี๋ยวพบกันในการเยี่ยมชมกาดกระทงสายเริ่มวันนี้วันแรก เราไปชมชิมช็อปแชะและแชร์กันดีกว่านะคะ ตามมาค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะ